ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สรุปปี 2022 ค่ะ เพราะว่าอีก ไม่กี่วันก็ปีใหม่ละ แล้วก็แผนงานปี 2023 ของเราเอง ก็คือของYouTube ช่องขายอะไรดีเราอันนี้ EP 27 ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ 2022 นี่ เป็นปีแห่งการเรียนวาดรูป ใช้คำว่าเรียนเลยแหละ เรียนเพื่อเพิ่ม skill ใหม่ๆ พอเพิ่มแล้วก็ เริ่มขายใน photo stock site ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Canva Adobe Stock Shutterstock Willy Canvas แล้วก็พวก Marketplace ด้วยค่ะ เอาไปขายทั้งใน Podsite KDP TPT KDP ก็คือหนังสือ TPT ก็ Teacher Pay Teacher นะคะ Marketplace นี่ตอนนี้มีCreative Fabrica 2 ล้าน แล้วก็ Etsy 2 ล้าน แต่ว่าขายงานคนละแบบ ก็จริงๆก็เอา skill การวาดรูปนี่แหละไป apply ต่อทำ Product ออกมา เสร็จแล้วก็อีกอันนึงที่ทำก็คืออัปเดต YouTube อาทิตย์ละ 1 EP ก็ได้ บางอาทิตย์ก็ไม่ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าพยายามทำเพิ่มมาก็คือ ตอนนี้คนติดตามก็น่าจะประมาณ 700 705 ส่วนคนดูก็น่าจะประมาณ 1,200 1,250 ชั่วโมงค่ะ จริงๆ ข้อสรุปเลยคือปี 2022 นี่คือ เป็นปีที่ออกจาก comfort zone นะ คือเมื่อก่อนเราทำหนังสือ KDP ไว้ค่อนข้างเยอะ ถามว่าทำเยอะขนาดไหนก็ 3,000 เล่ม 3,000 เล่ม ใช้คำว่า 3,000 เล่ม ปกนี่ดีไซน์เองเกือบหมด ยกเว้น บางภาพที่มันยากจริงๆ หรือพวก coloring book ที่แบบว่าปกมันต้องสวยๆเนี่ย คราวนี้แบบด้วยความที่อยากได้ภาพบางภาพแล้วแบบมัน ทำ มันไม่ได้อย่างที่ต้องการ ก็เลยเอ๊ะมาลองเรียนหน่อยไหม พอเรียนแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเรียนไปด้วยทำไปด้วยขายไปด้วยนะคะ ทดสอบไอเดียภาพที่เราเคยสนใจ ส่วนใหญ่จะเป็นไอเดียภาพที่ต้องการตอนทำปก KDP บวกกับชิ้นงานที่เรามองว่า เอมันน่าจะทำได้นะ มันจะทำยังไง มันควรจะทำยังไง อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆถามว่าปีนี้ทำภาพเยอะไหม คือถ้าเล่นๆหรืออะไรพวกนี้test ก็เยอะอยู่ แต่ว่า Export เพื่ออัปโหลดขึ้นพวก Stock Site จริงๆ น่าจะประมาณ 500 ภาพ ทั้งปีนะ คือจริงๆ ไม่ได้จำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าทำไปด้วย ขายไปด้วย เรียนไปด้วยทำไปด้วย ขายไปด้วย ทดสอบไอเดียภาพที่สนใจ ก็จะเห็นเลยเนี่ย คือถ้าเห็นก็ตรงนี้คือ อันนี้ของ Canva Canva มีกราฟิก จริงๆ photo ก็เป็นกราฟิกนั่นแหละ รวมกันประมาณ 250 ก็ยังค้างตรวจอยู่อีกประมาณหนึ่งนะ 4-5 อัน แล้วก็อันนี้ข้างล่างนี่ของ Adobe Stock ประมาณ 400 กว่ารูป ไม่รวมรูปปัดตก รูปปัดตกก็ประมาณหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือรวมๆก็ประมาณ 500 ภาพปีนี้ จริงๆต้องบอกว่าภาพเซตเนี้ยส่งหลายที่นะคะ แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วประมาณน่าจะ 1,500 เหรียญนะของปีเนี้ย ก็เดี๋ยวปีหน้ามาดูแผนงานปีหน้ากัน ปีหน้าเหรอ ทำต่อ คือจริงๆใช้คำว่า simple plan แล้วก็คือเป็น plan แบบ simple มาก ไม่ได้ตั้งอะไรเยอะ แต่ว่าอาศัยว่า ทำทุกอาทิตย์ เป็นแผนงานทุกอาทิตย์ คือ เรียนวาดรูปต่อ ยังต้องเรียนอีกเยอะเลย ต้องทำแบบโน้นแบบนี้ เรียนต่อ แล้วก็ส่งภาพให้ได้อาทิตย์ละ 1-2 คอลเลกชัน อาทิตย์ถามว่า1คอลเลกชันกี่รูป 8-10 รูปค่ะ ประมาณนี้ บางทีก็ บางอาทิตย์ก็ได้1คอลเลกชัน บางอาทิตย์ก็ได้2 แล้วแต่ว่าความขยันกับความยากง่ายของภาพ แล้วก็ จริงๆส่งนี่คือส่งบน Stock Site ด้วย แล้วก็ Marketplace ด้วย Marketplace ก็คือ Creative Fabrica Etsy แล้วก็ TPT Teacher Pay Teacher อาจจะมี KDP บ้าง คือขึ้นอยู่กับลักษณะของภาพว่า อันไหนเหมาะกับงานแบบไหนนะคะ เอาไป apply ต่อยังไงมั่ง ทำเป็น SVG ต่อไหม ทำเป็นพวก Sublimation ต่อหรือเปล่า YouTube นี่น่าจะเป็นของปีหน้าก็คงเหมือนเดิมอาทิตย์ละ 1 EP เหมือนเดิม ปีนี้ก็ 1 EP คือเท่าที่มีเวลาค่ะ ไม่มีเวลามากกว่านี้แล้ว ได้ประมาณนี้แหละ ก็ของ YouTube คาดว่า ต้นปีหน้าน่าจะเกินพัน เกินคนติดตามน่าจะเกินคนซับนี่น่าจะเกินพันละ แล้วก็สร้างรายได้น่าจะเป็นปลายปี เพราะว่าเฉลี่ยตอนนี้คือ วันละเท่าไหร่ 5 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมง ก็ปีหน้าน่าจะมีออนไลน์คอร์สที่คิดไว้คือ 2 อัน เท่าที่ทำได้นะ อันนึงคืออันนี้แหละที่เรา test มาปีหนึ่งเนี่ย ภาพจำนวนน้อยแต่ว่า เอาไปต่อยอดยังไงได้บ้างเนี่ยเห็นไหม ประมาณ 500 ภาพเนี่ย แต่คือรายได้นี่คือไม่ได้ขึ้นกับจำนวนภาพมากนักนะคะ เห็นบางคนส่งหลัก หมื่นรูปอย่างเงี้ย แต่นั่นก็คง ต้องเผื่อผลระยะยาว อันนี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะเป็นคอร์สอะไร ภาพวาดงูปลาปลา101 ไม่ได้วาดยาก แต่ว่า พอจะทำรายได้ได้บ้าง แล้วก็ต่อยอดพวกนี้ไปว่าเราจะไปส่งขายที่ไหนได้อีกบน Marketplace ความต่างของมันต่างกันยังไง บน Stock Site ควรส่งแบบไหน บน Marketplace ควรส่งแนวไหน อะไรแบบนี้ค่ะ ยังไม่ได้วางโครงสร้างแต่น่าจะเป็นกลางปี แล้วก็อีกอันนึงคือนิยายภาษาอังกฤษ 101 เพราะว่าที่ผ่านมา 6-7 ปีนี่คือนิยายนี่ทำทีเดียวรายได้ยาวมากนะคะ รวมๆแล้วก็น่าจะขายได้ หลาย หลายพันก๊อปปี้ค่ะ หลายพันก๊อปปี้ก็มันจะมียกตัวอย่างนิยายที่ขายดีดีๆด้วยว่า มันยอดขายเป็นไงมั่ง เราศึกษา niche ยังไง ประมาณนั้น แล้วไปส่งขายที่ไหนบ้าง ไม่เฉพาะ KDP ไปส่งที่ไหนอีก อะไรแบบนี้ค่ะ ลักษณะนั้น นี่ก็จะเป็นแผนงานของปี 2023 กับ ตัว สรุปของปี 2022 สิ่งสำคัญเลยคือ นี่ consistency is the king ความสม่ำเสมอสำคัญมากนะคะ ต้องทำไปเรื่อยๆ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมาก ถ้าหยุดเราก็จะหยุดไปด้วย เพราะฉะนั้น ต่อยอดของเราออกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อยอดของเราออกไปเรื่อยๆ แล้วผลลัพธ์มันก็จะค่อยๆเพิ่มมาเอง ปีหน้าก็หวังว่าจะได้สัก 2,000 รูปได้ไหม ไม่รู้จะถึงไหม ต้องลองดู ปีนี้ได้ 500 ปีหน้าน่าจะเร็วขึ้น แล้วก็น่าจะเชี่ยวชาญมากขึ้นค่ะ เพราะตอนนี้ใช้ Procreate ได้คล่องประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังต้องเรียนอีกค่อนข้างเยอะ นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ